สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้มาแนะนำบอลคู่ซัสซัวโลพบกับโรม่าเจ้าบ้านซัสซัวโลนะคะผลงานย่ำแย่5เกมหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้น ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนโรม่าช่วงหลังขาดความสม่ำเสมอไปเสียหน่อย โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พาท่าพายอาเรียร่วมเมืองอย่างลาซิโอไป0-1แถมเกมนี้นะคะเสียคุ้มกำลังคนสำคัญอย่างลอเรนโซไป เพราะการบาดเจ็บอีกด้วยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปปแนะนำให้อยู่ฝั่งรองเจ้าถิ่นดีกว่านะคะพี่ๆเพราะเป็นเกมกลางสัปดาห์และต้องมีการ rotation กันอยู่แล้ว บวกกับช่วงนี้แกนหลักโรม่าเจ็บหลายราย คุณภาพน่าจะลดลงตามไปด้วย แมตช์นี้นะคะเลยขอแนะนำให้อยู่รองซัสซัวโลดีกว่าช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงรองซัสซัวโลรับจับเข้ากระเป๋าชัวร์ๆนะจ๊ะ